เจ้าจะทำอะไร
นี่
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เช่นนี้ไม่เหมาะสมนะ
ลุงฝู ท่านให้ข้าไปเถอะ
ท่านรอให้ข้าทูลรายงานท่านอ๋องก่อนรอเดี๋ยวโถ่เอ้ยพระชายาน้อยพระชายาน้อย
ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง
ท่านอ๋องกระหม่อมผิดเองที่รบกวนท่านอ๋องดื่มชา
เหตุใดลงโทษคนสุ่มสี่สุ่มห้า
ข้ายังไม่ได้เรียกเจ้าเจ้ากลับมาหาถึงที่เอง
องครักษ์หนานแค่ฝึกแปดกระบวนท่าพิชิตโรคกับข้าเหตุใดต้องลงโทษเขาด้วย
เขาเป็นองครักษ์ข้าถ้าอยากลงโทษก็ลงโทษ จะออกหน้ารับแทนเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
ข้า ข้าแค่ทนเห็นคนอื่นถูกลงโทษเพราะข้าไม่ได้ถ้าท่านอ๋องต้องลงโทษให้ได้ ก็ลงโทษข้าเถอะ
ดี ดีมาก มีน้ำใจมีคุณธรรม ฝนใกล้จะตกแล้ว เช่นนั้นออกไปคุกเข่า ฝนไม่หยุด ห้ามลุกขึ้นมา
摘下秋月几处的蜿蜒，默默隔开了掌心的暗线。云和天藏一片，不留只字的思念，独留一盏姻缘鬓边。缘字间，却一面，几度轮回的痴恋，情字无解，偏偏深陷。谁宿命之间错过一遍，乱了流年。
就悲欢的画面，刻在心间成梦魇。谁宿命对面，多看一眼，染透岁月的笑颜，逃不开繁花枯落的。
ทันทีทำให้คนอื่นคิดว่าท่านอ๋องเป็นคนทำอีกเดี๋ยวเจ้าก็
ทำอะไรเนี่ย
ขโมยจับขโมยเร็ว
จะไปหาท่านอ๋อง
จับขโมยเร็ว
ไม่สิจะไปหาพ่อบ้านอี้รีบไปไปเสีย
ขโมย มีอะไร
ตายแล้วขโมยไปเยอะเช่นนี้เชียว
สาวใช้กำเริบเสิบสารกล้าขโมยของในเรือนพระชายาตามกฎของจวนอ๋อง ลงโทษสถานหนักสั่งสอนให้เป็นผู้เป็นคน
ใช่ใช่
พวกเจ้าหยุดนะข้าคือพระชายาพวกเจ้าทำร้ายข้าไม่ได้
พระชายา
พระชายาหรือเจ้าเคยเห็นพระชายาหรือไม่
นางคงอยากไต่เต้าเป็นพระชายาจนเป็นบ้า
นางคงอยากไต่เต้าเป็นพระชายาจะเป็นบ้าแน่ๆเลย
พระเจ้าช่วยนางคงไม่ได้ป่วยเป็นโรคที่แพร่เชื้อได้นะเมื่อช่วงนี้ที่ชานเมืองมีหลายคนที่อาเจียนเป็นเลือดรีบตีหัวขโมยอย่าให้แพร่เชื้อโรคในจวน
ตีให้ตาย
นี่เนี่ยตีให้ตายไปเลย
ตาย
นิสัยก็ไม่ดี
ผู้ดูแลอี้ผู้ดูแลอี้ เบาๆหน่อย ผู้ดูแลอี้มีคนงานหญิงชื่ออาเถามาหาท่านคือนาง
ผู้ดูแลอี้ที่สภาเรือหลังจับขโมยได้
พวกเจ้านี่เรื่องเล็กน้อยยังมาหาข้าอีกให้เรือหลังจัดการกันเองถ้าไม่ได้จริงๆก็ตีแล้วโยนออกไปรีบไปรีบไป
ขอรับ
ขอรับ
นี่ไม่ใช่กระดาษและหมึกในจวน
ท่านอ๋องยอมพบข้าแล้วใช่หรือไม่
เจ้าไปเถอะท่านอ๋องยุ่งอยู่
ขอร้องให้ท่านอ๋องพบข้าหน่อยเถอะนะ
ไปไปไปเลิกสร้างความวุ่นวายสักทีใครกล้าแอบอ้างเป็นพระชายากันเชอะ
นี่นะนี่นะเฮ้ยนิสัยไม่ดีแถมมีเชื้อโรคตีให้ตายไปเลยเฮ้ยนี่อย่าหนีนะ
ถนอมมากเกินไปก็ใช้ไม่ได้ครอบครัวเขาจะตามฆ่าเรา
อ๋อ
โอ้ลดหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ ไก่ตัวหนึ่งนะ ขอตัวอร่อยอร่อย ต้องมา
ไปร้านนู้นกันดีกว่า ไอ้ที่ฟันเชื่อมอร่อยมาก ฉันไปลองชิมดูสิเป็นร้านประจำของข้าเลยแหละ
โอ้เก่งมากเลยสุดยอด ดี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 คนดีจริงๆพลเมืองดี
ดี
ดีมาก เก่งด้วย หน้าตาก็ดี เสียงก็เพราะ สุดยอดเลยสุดยอด
แม่นางถุงเงินของท่าน
ขอบคุณท่านจอมยุทธ
มีอะไรหายหรือไม่
เขาเก่งมากเลยนะ ขโมยได้ด้วย
ไม่มี มีคนกล้าหาญรักความยุติธรรม
ท่านอ๋อง ในน้ำมีพิษ
ท่านอ๋องเมื่อครู่ท่านกลับจากภูเขาด้านหลังใช่หรือไม่ที่นั่นมีอะไรแปลกใช่หรือไม่ ข้าจะไปดูหน่อย
ห้ามไป ออกไปให้หมด
อืม
นางคิดจะทำอะไรกันแน่
แต่งตัวให้สวยงามนะ
<laughs> พี่อุ๋นอิง ในวังนี้มีของอร่อยเยอะไหม
ในสมองพระชายาน้อยของเรานอกจากเรื่องกินก็ไม่มีอย่างอื่น ลองชุดนั้นหน่อย
หูหยินพระชายา ตระกูลเซินส่งอาภรณ์ฤดูใบไม้ผลิมาให้พระชายาสวมตอนเทศกาลโคมไฟ
ตระกูลเซินส่งมาหรือ
นี่คือผ้าไหมแคว้นสู่ที่เพิ่งเข้ามา
ใช่เจ้าค่ะ
ว่าตามเหตุผลผ้าไหมแคว้นสู่มีเพียงในวังเท่านั้น
ตระกูลเซินกล่าวว่าก่อนหน้านี้สะเพร่าบรรดาสาวใช้ติดตัวที่ส่งให้พระชายาปรากฏว่าเป็นสาวใช้ที่ชั่วร้ายเซินฮูหยินไม่สบายใจจึงทูลขอผ้าไหมแคว้นสู่จากกุ้ยเฟยเพื่อตัดชุดให้พระชายาเป็นการไถ่โทษ
เสื้อผ้าชุดนี้สวยจริงๆพระชายาแม่เจ้าดีกับเจ้าจริงๆบอกว่าอยากไถ่โทษอันที่จริงส่วนตัวคงอยากแต่งตัวให้เจ้างดงามมากกว่า
ข้าเองก็ไม่เห็นว่าผ้านี้จะมีอะไรพิเศษ
จะดูเนื้อผ้านี่สิฝีเข็มที ซ้ำยังทองผสมด้วยด้ายสีทองเมื่ออยู่ภายใต้แสงอาทิตย์และแสงไฟก็จะเปล่งประกาย หรูหราหาใครเทียบไม่ได้ สวมชุดนี้แหละ
อืม
แต่ว่าชุดนี้พี่หญิงเตรียมไว้ให้ข้าข้าอยากสวมชุดที่พี่หญิงมอบให้มากกว่า
เด็กโง่เอ้ยนั่นเป็นชุดที่ฝ่าบาทพระราชทานหากเจ้าไม่สวมไม่เท่ากับดูถูกฝ่าบาทเหรอ
อืม